ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่24ครับเมษายน2566เนาะ มื้อคืนนี้นะครับพี่น้องบุ้ยฟ้าฝนจากมาแต่ทางใดเทิงลมเทิงฝนเนาะครับพี่น้องเนาะเขาก็เมียบเจ็บเพบนะครับของผู้ใดก็ได้ใครแน่ครับเดือบ่หลายนะครับ ก็เลยมื้อนี้ มาบอกราคาสวยแน่เพราะว่าบ่าวศักดิ์ศรีนี่เขาไปเลาะหาเบิงทุกพื้นที่ซะก่อนเนาะว่า ราคาเขาเพิ่นมันหลายปานใดนะครับบ่อยากพลาดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มีบางโลงเนาะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่ขึ้นป้ายนะครับแต่ว่าเพิ่นก็รับซื้ออยู่เด้อครับพี่น้องก็สงวนท่าที่อยู่คือกันเพราะว่ามื้อวานนี่ฝนมันตกแห้งนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิซื้อในราคาส่ำใดก็มาพิจารณากันแบบว่ามีบางโรงฝนตกแดดออกขึ้นป้ายตลอดครับวิทยาการเกษตรสาขาอ่างศิลาเนาะครับพี่น้อง สิฟ้าฝนสิตกจังไดเพิ่นก็ขึ้นป้ายอยู่ตลอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับได้ตัดสินใจก่อนการขายเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ก่อนอื่นเนาะครับมื้อนี้ก็ภาพงามๆคือเก่าครับอุ้ยห่วงคือโพดคือเหลือแต่พี่น้องกข85นะครับพี่น้องตัวนี้ เขากข85โอ้ถ้าได้แนวนี้ห่วงกข15ได้แนวนี้คือสิคักอีดีเนาะครับพี่น้องเนาะโพดโพแห้ง นี่ก็กข95ครับพี่น้อง ก็บ่ธรรมดาคือกันครับพี่น้องห่วงเป็นส่วนๆกันอยู่อุ้ยบ่าวศักดิ์ศรี มากหลายแต่ละครับพี่น้อง สุดยอดอีดีครับเขานี่ครับ ปลูกได้ดีดีครับยอมรับท่านดีครับปลูกได้งามนะครับ เอามาเริ่มต้นจากวิทยาการเกษตรนะครับสาขาอ่างศิลานะครับมื้อนี้โลละ10บาท41สตางค์นะครับสำหรับเขากข15ครับพี่น้องหรือว่าแสนละ 1,250 บาทตันละ 10,410 บาทครับพี่น้องสำหรับ เขากข15นะครับของวิทยาการเกษตรเปิดซื้ออยู่เด้อพี่น้องขึ้นไปเห็นพร้อมครับพี่น้อง ชัดเจนครับข้าวเหนียวมื้อนี้ขึ้นมาที่940นะครับโลละ7บาท83สตางค์ครับตันละ 7,830 บาทเนาะครับพี่น้องสำหรับข้าวเหนียวเนาะ วิทยาการเกษตรสาขาอ่างศิลาเพิ่นก็เปิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แวะเขามาหาซื้อแวะเขามาขายได้เฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกนะครับเปิดมื้อนี้ ข้าวเจ้านะครับกข15ก็รับซื้ออยู่เด้อครับพี่น้องเด้ออีกส่วนหนึงเพิ่นขึ้นป้ายว่า ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวมื้อนี้ซื้ออยู่โลละ7บาท75สตางค์ตันละ 7,750 บาทแสนละ930 บาทครับสำหรับเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกนะครับ สำหรับวิทยาการเกษตรสาขากุดชมพู่เพิ่นเปิดอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นป้ายเนาะครับเนาะอาจสิเป็นเพราะว่า นี่ล่ะครับเพราะว่าฝนตกมาเฮาก็บ่ฮู้ว่าพ่อค้าทางอื่นเพิ่นสิรับจักบาทจังซี่นะครับก็เข้าใจทางช้างเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเปิดรับซื้ออยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ สามารถแวะขายให้เพิ่นได้นะครับเพิ่นเปิดรับซื้ออยู่ครับพี่น้องแล้วก็ช้างวันแคมปิดดอนนาเงียปิด แล้วก็สหกรณ์การเกษตรนะครับบ่เห็นเพิ่นเปิดเด้อครับพี่น้องเนาะก็ สำหรับข้าวมื้อนี้นะครับก็มีกข85นะครับ 8,600 ถึง 8,800 นะครับกข95อยู่ที่ 9,100 นะครับ ข้าว อีกข้าวแห้งเนาะครับข้าวแห้งมะลิสดนะครับข้าวมะลิแห้งนะครับพี่น้องก็ราคายืนพื้นอยู่ที่ 14,000 ถึง 14,500 นะครับพี่น้องจาก FC พื้นที่ต่างๆเนาะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณเพิ่นไว้ล่วงหน้านะครับ คุณอภิชัยนะครับสีแก้ว101เพิ่นว่า8บาท10สตางค์ถึง8บาท50สตางค์นะครับตันละ 8,100 ถึง 8,500 นะครับพี่น้องคุณแมวเหมียวนะครับ ข้าวชัยนาทอำเภอภูสิงห์8บาท40เพิ่นว่าครับอู้ราคาก็ใส่ได้อยู่เด้ครับพี่น้อง เขา คุณน้ำหนาวนะครับคุณน้ำหนาวน้ำหนาวเพิ่นว่าครับข้าวเหนียวนะครับอยู่สกลนครเพิ่นว่าขึ้นแล้วค่ะเมื่อวานเพิ่นว่าจาก7บาท30มื้อนี้ขึ้นเป็น8บาท8สตางค์ค่ะอุ้ยดีใจนำเพิ่นแฮงเนาะครับ ข้าวอยู่บนยัง7บาทกว่าเนาะครับทางสกลนครข้าวเหนียวขึ้นแล้วเนาะครับดีใจนำคุณน้ำหนาวหลายครับ8บาท8สตางค์ครับถือว่าราคาค่อนข้างจะดีนะครับ คุณณัฐวัฒน์สุดเฉลียวครับมื้อนี้8บาท35ถึง8บาท40สตางค์ครับก็ตั้งว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องช่วงนี้ บ่าวศักดิ์ศรีละว่ามันสิลงคักๆเนาะเพราะว่าฝนตกห่ำตกเหียดคักพุโลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยังราคานี้ได้ก็ถือว่าเป็น น่าพอใจครับพี่น้องถือว่าน่าพอใจนะครับสำหรับข้าวแห้งนะที่มันบ่ขึ้นนะก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้ข้าวสดออกหลายเนาะครับพี่น้อง บอกง่ายๆซะครับข้าวสดซื้อง่ายขายของไผสิไปหัวซ่าข้าวแห้งนะครับเพราะว่าข้าวแห้งนี่ ซื้อยามใดก็ได้เปิดซื้อผู้ใดมาขายก็ซื้อนะครับแต่ว่าอย่างราคาอยู่ที่ 14,000 ถึง 14,500 ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะนี่คือราคาข้าวที่ยังอยู่ จักมื้อละบ่าวศักดิ์ศรีสิเข้าไปถามราคาปุ๋ยเพราะว่าตอนนี้ลงไฮ่ลงนาละครับพี่น้องได้ยินว่าขี้ไก่ก็กำลังสิขึ้นนะครับไผซื้อทันตอนนี้33ถ้าซื้อบ่ทันก็35ถึง38นะครับตอนนี้เนาะ ก็รอลุ้นเอาว่าพี่น้องจะไปซื้อถือทันช่วงใดนะครับ สำหรับขี้ไก่ขี้แกบก็30บาทนะครับพี่น้องขี้ไก่ขี้แกบก็คือขี้ไก่เนื้อนะครับตัวมันขี้ไก่ไข่เนาะครับพี่น้องขี้ไก่เนื้อที่เพิ่นเลี้ยง45มื้อครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่30บาท ก็แต่ละฟาร์มก็มีบ่หลายแล้วล่ะครับ สำหรับเรื่องปุ๋ยก็ ลงมา ลงแน่อยู่ครับพี่น้องก็ถือว่าปีนี้บ่หนักเท่าปีบางหันดอกครับ ปีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปีบางหันอย่างเช่นยูเรียก็800กว่าปีบางหันก็พันกว่านะครับพี่น้องก็ ลดลงไปกว่ากันหลายบาทอยู่ แต่ว่าราคาขึ้นลงพี่น้องก็เช็คกับบ่าวศักดิ์ศรีอีกเทื่อนึงประมาณ 2-3 มื้อนี่บ่าวศักดิ์ศรีสิลงราคาปุ๋ยให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับหลังจากที่ลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วลงไปค่อนข้างหลายอยู่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายล่ะครับพี่น้องก็สมมาพาควรนั่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นนี่บ่าวศักดิ์ศรีสิไปทางตาลสุมเนาะไปเบิ่งสำหรับมื้อนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ